ตะเว็นกำลังสิตกดินค่ะ เดี๋ยวกลับแล้วค่ะ เดี๋ยวกลับ ไปหาหมูน้อยก่อน
มาขึ้นลงทางซอยใหญ่แป๊บนึงนะครับตะกี้
ไปป้อนยา ป้อนยาแล้วให้อาหารไอ้หมูก่อนค่ะ
ต้นป่าปูแล้วก็ ส่งตัวไม้ให้แกนะครับตอนนี้ก็
ก่อนค่ำ
วันละนิดวันละน้อยครับ
สวยปะคะ
ก็มัน
บรรยากาศยามมื้อแลง
มีตานาพ้นก็ต้องช่วยกัน วันเดียวไม่เกินสองวันต้องเสร็จครับแต่นี่มันไม่เจอหน้าพุทธ
ตะวันกำลังจะตกดินป้านางเป็นคนมักถ่าย
กับพยายามว่างๆไปช่วยนะ
รูปวิว มากๆนะคะเป็นคนชอบ
เดี๋ยว ต้น
ถ้ากลางคืนนะ ถ้าถ่าย รูปดาวเห็นนะ อยากสิ
ทางตัวไป
ถ่ายเก็บไว้ แต่มันก็บ่เห็นน่ะ แสงมัน
มาก็ ไป
บ่ บ่ได้นะคะ
ทางซี่ครับ
กล้องเราบ่ดี กล้องเรา ขี้ร้ายขี้ร้ายถูกถูกนะคะ
แล้วก็เป็น
หญิงชอบถ่ายวิวแล้วก็บรรยากาศ มากกว่าถ่าย
เพื่อมาให้กำลังใจ
รูปคน
จาก
พลุกพล่านอะไรอย่างเงี้ย มักแบบนั้นมากกว่า เป็นคน สไตล์นั้นนะคะ เว้าพื้นพ่อใหญ่เอก
เราก็
ได้ครึ่งหนึ่ง
ต้องท่อง ต้องแต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อหน้าสิร้อยเว้าอีก เว้าต่อค่ะ สมัยเพิ่นมาจีบน้าป้านาง น้าเลางามเด้ มีแต่คนมัก มีคนคืองามแล้วก็เป็นคนเรียบร้อยนะคะ เป็นคน เงียบเงียบเรียบร้อย อั่น คนสมัยแต่กี้นะ ฟังความพ่อแม่นะคะ น้าเลาเป็นลูกสาวหล้า ของยาย ก็แต่งงานน่าจะอายุ
นำมาปล่อยล่าง
อายุก็เป็นผู้สาว
น่าจะเป็นทางเพชรบุรี
อั่น บ่แม่นผู้สาวส่ำน้อยนะคะ บ่ได้แต่งตอนเป็นผู้สาวส่ำน้อย
ปล่อยล่าง
เดี๋ยวสิถามเพิ่น
คนมันพุ่งก็
เคยมีคนมาติดต่อ
แต่ทีนี้
ให้เพิ่นน่ะ ไปประกวดเดะค่ะ เพิ่นเล่าให้ฟังนะ แต่ว่าเพิ่น สู้ สู้เขาบ่ได้ค่ะ เพราะว่าบ่มีเงินซื้อลูกโป่งสมัยแต่กี้ <laughs> ผู้ใดมีเงินซื้อลูกโป่งผู้นั้นชนะเพิ่นน่ะ
นี่ปล่อย
บ่มีโจรขโมยค่ะ
ประมาณนี้ครับ
ผูก
ตัวหน้าฟุ้นนี่ก็ต้องต้องว่าขึ้นโค้งนะครับก็ไม่นานตัวหน้าฟุ้นก็ปลายตำหน้า
ผูกวัวผูกอิหยังไว้นาจั่งซี้น่ะค่ะ ผูกถิ้มไว้หนีไปนอนอยู่เรือนก็บ่มีหยังเดะค่ะ
เขาตำหน้า
แถวบ้านบ่มีโจรขโมยค่ะ
มันไปหลูข้าวหรือได้กันนะครับ ถึงจะเดินก็เยอะ
เห็นไหมบรรยากาศ
ภาษาเรียกโค
รถ รถโบราณ
ภาษากลางกับกันหน้า
<laughs> วิ่งทุกวัน
ภาษาตายกัน อ้วนมาก
ตอนเช้าก็ไป
อันนี้ด้วยครับ
นะคะ รถส่งนักเรียน
โอ้ยเสียงลูกใจป้านางไม่รู้
ส่งเข้าไปเรียนในเมืองนะคะ
โวยวายได้อยู่กับ
ควายแคระ
ภาษาไทยก็
<laughs> ย่างไกลๆนี่ อ้วนว่าซั่น
ภาษากลาง
กินว่าซั่น กินแซ่บ เนาะ พอ พอ พอเอามาผูกข้างนอก
นะครับ
กินหญ้ากินหยังแซ่บ
ไปสั้นก็มันไม่อยากกำยา
กินอิ่มนะ บ่แม่นกินแซ่บ ได้กินหญ้าอิ่ม นี่
น่ารัก
อย่าเดินไปตรงนั้น เดี๋ยวมันมาไล่ฉัน
ก็อย่างนู้น
ลูกใจแอน
ก็เป็นเด็กรุ่น ก็เป็นต้องการแผลนะครับ แต่ไม่ถึงกับประเภทที่ว่าไฟ แผล จริงๆตัวแกจริงๆจะมีแบบแผลกว้าง ควายแผลอะไรนะควายเยอะควายสวยงามนะ ควายสวยงามควายเยอะควายเยอะเป็นตัน
จ๊ะ
นี่ก็จะคือข้าวประกวด
ขี้ดื้อ ผู้สาวขี้ดื้อ
แต่ก็ต้องดูที่ว่าด้วย
เขาไล่เบิดมื้อ
จะดู
ถูกแส้
ว่ากับตั้งตรงตรงตาม
พ่อเพิ่นเอา เอา เอาแส้
รับ
รัดทางหนึ่ง ป้าวันรัดทางหนึ่ง <laughs> ขี้ดื้อแรง <laughs> เบิ่งหน้าเด้อ ดูทำหน้า แม่นแล้วคัก ไปแล้ว
ไปด้วย
เอ้า วี อั่น เหวี่ยงเบิ่งล่ะ
เมียงกับเพื่อนสีด่างบอกของ
<laughs>
ยังเมีย
มันบ่มี
โลกแล่นมาคือเก่า
เหวี่ยง อ้ายเฮ็ดจั่งใด
บอกโลกกระโดดโยงโยงใส่
สิเฮ็ดจั่งใดทีนี้ ตายละ
มันต้องหาขีดศูนย์ให้ได้
เอาบักโด่ไปลี้ไสน้อ
บ่ได้ทายขีดเห็ด เห็ดโลกเฟืองสับ
ไปยืนวีอยู่พู้นบ่
นั่นนั่นต้นนั่นมึงไปเบิ่งนั่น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 มันจะมากมีไป
ขี้สูด
ถ้ามีมีแมงขีดสูตรนะ
ต้นขนวนกับต้นอันนั้นนั่น
ขี้สูด
มีแมงขีดสูตรออกมานั่น
เออ มันจะมีต้นใหญ่ๆนั่นต้นยังสั้นแล้วก็ต้นยังสั้นแล้วก็ต้นดูนั่นต้นต้นบกก็มีก้นยังสั้นนำ
ยาง
เบิ่งให้เบิด
ขี้ ขี้ยางไม่ได้บ่
ขี่ย่างมันสิไปปั่นไผ
ขี้ไต้
บ่บ่บ่ได้ แล้วก็หลายเติบเลย ทำนี่ผมมือสองอัน
พูดเห็นบ่ว่าวเขา
ใช่
พูด
อันพูดถือสวยแล้ว
ของไผ
บ้านพี่ลิน
ล่มเริ่มล่มเริ่มสีอ่อนแล้วน่ะ
ของมันหรือไง ของเฮาใหญ่กว่านี้งามกว่านี้สิบเท่า อันนี้มัน
อื
ว่าวน้อย
ม
อันนี้ว่าวน้อยน้อยใหญ่
น้อยบ่น่ะ
อือ
มันขึ้นสูงอยู่เดะ
บ่สูงดอกนั่นเสื้อประมาณสามปอย
โอ้ย ไสล่ะ
อันนั้นถือว่ายังไม่สูงพี่
เออสามปอยเอง
ขอบคุณกำลังใจครับพี่โดกำลัง
ของเราห้าปอยมันนู่น
จัดการงูครับ
แต่หางเขาหางก้านตาลว่าวดวงเล็กมันเอาอยู่
ป้องกันบ่ให้เขามาในบริเวณบ้านนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมืออื่น หา
อ๋อนั่นๆๆๆ
เราเดินว่าให้เบิ่งครับ
เอาไม่อยู่ก้านตาล
สำหรับ
แต่บ้านผมทำง่ายนะพี่ถ้าไปไปทำว่าวแข่งกัน
อันนั้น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 ของบ้านอื่น เพิ่นว่าของบ้านเรา
ต้องไม่มีหางคืนหนึ่งก็เอาคืนหนึ่ง
เพิ่นว่าของของเราเนี่ยอันใหญ่กว่านี้หลายเท่างามกว่าเพิ่นว่าลุงหมก
ตัวอย่างเดียวเลย
เบิ่งงัวเพิ่น
เดี๋ยวถ้าเบิ่งค่ะ
ถ้าไม่มีหางก็ทำง่ายว่าใหญ่แค่ไหน
แต่ของเรายังไม่ขึ้นนะคะ อันนี้ของบ้านอื่น
ว่าไม่มีหางนี่ขึ้น เอาสูงเอาสูงก็ต้องใช้เชือก
แต่ของเราจะมีเสียงด้วยนะ
ขึ้นอยู่พี่
ยาว
ถ้าไม่มีน้ำค้างนั่นนะ
ค่ะ
วันสองวันก็ขึ้นอยู่อยู่อย่างนั้นนะพี่
แต่เชือกมันไม่ค่อยทนมันเป็น เอามันต้องเอาเชือก ใส่ไปอีกสองเส้น สองปอย
ในม้วนที่ซื้อมาก็ใช้ได้บ่
คือมาใส่ได้ของเขาหาปอยอันนี้ประมาณสามปอย
อืม
ละมะขอสื่อพันหา
ว่าวน่ะบ่
เออบ่บ่ทันขายเฮ็ดให้มันด้วงใหม่
บอกว่าสองพันติล่ะ
สองพันก็บ่ขายเขาเฮ็ดยากเรื่องไหน
อืม
ธนูพร้อมไหน
อืม
นั่นนะ
ธนูมันเหลายากสิตายห่า คันบ่มี เหลาบ่ได้ดอกคนบ่มี ความสามารถเหลาบ่เสียวเหลายาก
สวัสดีครับ
จะอะไร จะทำอะไร จะ จะฝากช่อง
อ่านี่ช่องป้านางเหรอครับ
อืมแม่น
ทำไมเปลี่ยนไปทรงผมสีผมเหมือนอเมริกาเลย ชาวตะวันตกเลย
พูดดีๆ ระวังเขาพูดด้วย
อ่า What your name?
วัดอยู่ไหน
What's your name?
วัดก็อยู่ในวัด เร็วๆ
You sexy sexy beautiful.
ใส่หนูก่อน
บอกฝรั่ง
ใส่หนูบักห้าเนี่ยก็สิแล่นนำ
บอกฝรั่ง
<laughs> นี่ครับหยอกป้านางนะครับพี่
ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวป้อนยาบักหมูกันค่ะ นะคะ โอ้ย ข้อยละถ้าเบิ่งว่าเจ้าสิเอาว่าวออกมา
โอ้เหลานี่ก็พ่วมแล้วคือเบิ่งที่เหลาตั้งแต่เขาเมื่อ
อืม
มันต้องใช้สมาธิ
โอเค รอติดตามพรุ่งนี้ค่ะ รอดู
เดียววินาทีเดียวเพื่อถิ่มเอาถิ่มเลย
บ่ แล้วป้อนยาหมูดีกว่า พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ เอ่อ ขอบคุณสำหรับ ห้าหมื่นซัพนะคะ ขอบคุณมากมาย เกินที่จะกล่าว ปลื้มใจ ดีใจ ประทับใจ ภูมิใจ รวมอยู่ในนี้เบิด กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากมาย ที่ลืมไม่ได้ คนที่ทำให้ป้านางมาถึง ห้าหมื่นซัพ นี่ไง
อืม
โอ้ งอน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 มามาสิอุ้มปะแม่อุ้ม
อาบังก็บ่อยู่
บ่
วังหันอาบังไปส่งของ
บ่
แพะก็ออกคอก
บ่
งัวก็มากินทางผี
อืม
เป็นวนๆกัน
ให้มันเราไปหากี่คนเด้อคุณหามาแต่ห้างวัด
อันนี้ก็เห่า งัวมากินข้าวกินต้นไม้ต้นหยัง
แต่ว่าอยู่หลังวัดในกุฏินี่
แพะกินนั่น
ครับในต้นดูต้นดูหนาเฮือนลุงจันทร์น่ะ
แล่นไล่แพะทางปุ่น มาทางปีงัวสามตัว
อืม
โอ้แล่นไล่แพะเขาทางนั้นแล่นมาทางปีอาบังเขามาพอดี
ไม่ต้องบอกว่า
อาบังว่า ไปใส่กันเบิดงัวกินต้นไม้ต้นหยังเบิดเอาว่ะ
ใส่
โมโหแล้วมันเขาหอดใดอาบัง
จะไปยืนเนียนกันอยู่
แม่ก็กินพวกหญ้าพวกหยัง
อืม
ไป
พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ